Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. วันนี้น้องโมเดลตื่นเช้าเป็นพิเศษครับ เพราะว่าวันนี้น้องโมเดลจะมาใส่บาตรที่สะพานบุญ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 4 ขวบของน้องโมเดลครับเอฟกับแม่เจี๊ยบและคุณย่าและพี่แทนเลยตั้งใจว่าจะพาน้องโมเดลมาใส่บาตรกันที่สะพานบุญวัดตะพังทอง วันนี้เราออกมากันตั้งแต่ตี 5:30แต่เวลาที่จะเริ่มใส่บาตรจริงๆอยู่ประมาณ6 โมงเช้าวันนี้ดูน้องโมเดลตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการใส่บาตรมากหยิบจับของถวายใส่บาตรเองเลยพี่แทนต้องคอยช่วยอยู่ใกล้ๆเพราะว่าน้องโมเดลยังไม่ค่อยจะทำอะไรได้คล่องมากมายส่วนของถวายที่เราจะนำมาใส่บาตรเราจะเตรียมมาเองจากที่บ้าน
แต่นะ
หรือว่าจะมาดูตรงที่เขาใส่บาตรก็ได้ เขามีจำหน่ายอยู่ พอใส่บาตรเสร็จแล้วก็พาน้องเดลเดินเล่นอยู่บริเวณวัดแป๊บหนึ่งแล้วน้องเดลก็บอกว่าเราไปคาเฟ่กันเถอะ
โอ้มาตั้งแต่เช้าเนาะ
โอ้มันต่ำมากยาก็ขางอเอง
โอ
โอ้้
โอ้โยกได้ด้วยนี่น้องโมเดลมาเจอม้า ขี่ม้ากุ๊บกุ๊บเลย ขี่ด้วยม้าร้องไงนะ เอ้
เอาดังๆดิอย่างนี้ดิ
ย
เอาดังๆดิ ร้องไงนะ
เขามีแต่ม้าไม้ไผ่อันนี้ม้าอะไรม้าหวาย
หมาหวายฮิลองนี้ป่ะ ใช่ไหมเอาลองดิ
โยขี่ไปไหนครับ
ขี่ไปคาเฟ่
ขี่ม้าไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนอะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวต่างจังหวัด
ไปจังหวัดอะไรอะ
<laughs> ขี่ม้าไปเที่ยวต่างจังหวัดโอ้ควบใหญ่เลยม้าควบใหญ่เลยควบม้าไวมากเลยโอ้ โหควบเต็มที่โอ้รถคันใหญ่มากเลยเดียว เฮ้ยมีคันเล็กด้วยมีคันเล็กกับคันใหญ่
มีคันเล็กเอาพี่แทนขี่คันใหญ่แข่งกันดิ
บึนบึน
ขี่รถแข่งกันดิ
โอ้พี่เดียวขึ้นไปแล้วครับ
เอาแล้วครับใครจะขี่ก่อนกัน
สีแดงสีเดียวกับเสื้อเลยครับ
นะ
ไปแล้วครับบึนบึนโอ้โหเท่มากเลยครับ สุดยอด
เอาบิดใหญ่บิดใหญ่บิดไปไหนเนี่ย
โอ้แต่งตัวมาเข้ากับสีรถพอดีเลย สีแดงไปแล้วบิดไปเที่ยวไหนฮะเนี่ย
ก็ไปเที่ยวนู่นอ่ะ
เที่ยวนู่น
ไปจังหวัดอะไรอะ
จังหวัดสุโขทัย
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 สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องโมเดล Channel วันนี้น้องโมเดลมาเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่ชื่อคาเฟ่อะไรโอ้ โหแวะน้ำตกด้วยน้องโมเดลไปเที่ยวน้ำตก โอ้น้ำตกใหญ่มากเลยเดียว
ไหน โอ้เยี่ยมเลย
เย็นไหม โอ้โหกวักมือเรียกด้วยน้ำตกเย็นไหม น้ำตกเย็นมากๆเลยเหรอ
ตกอะไรนะเดอะเนเจอร์ เดอะเนเจอร์คืออะไรเดอะเนเจอร์คาเฟ่
The Nature Cafe สุโขทัยอ้าวเดวหาย <laughs> จะเล่นคาเฟ่ได้แป๊บหนึ่งน้องโมเดลบอกว่าหิวแล้วเราอยากกินอะไรอร่อยอร่อย
ชีสไปกินเนื้อเลย
พาไปกินชาบูซูชิหน่อยสิครับทำยังไงได้ก็วันนี้วันเกิดเขานี่ต้องจามใจเขาหน่อยเอ้าไปก็ไปคุณแม่พาไปคุณย่าไปจ่ายตังค์งานนี้พี่แทนคุณดูแลเป็นพิเศษนำชีสมาให้น้องกินแบบยืดๆข้าวละสิคราวนี้น้องโมเดลติดใจชีสมากสรุปแล้วสองคนพี่น้องแย่งกันกินชีสเพลินเลยไม่ได้สนใจของบนสายพานเลยนะจัดชีสไปประมาณ
ยืดเป็นหนังกระติกเลย
2-3 ถ้วยเริ่มจุกละสิคราวนี้เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปมีเซอร์ไพรส์กันต่อที่บ้านตอนเย็นๆตอนนี้กำลังจะเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดน้องโมเดลกันครับ ห้ามดังนะทุกคนเงียบๆไว้ นี่กำลังรีบเร่งงานใหญ่แล้ว เดี๋ยวน้องโมเดลรู้ตัวนะตอนนี้ให้น้องโมเดลอยู่กับคุณย่าข้างนอก เร็วๆๆๆกำลังเตรียมงานข้างในกันวุ่นวายเลย เดี๋ยวสิเดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องมา เข้ามานานเดี๋ยวงงเดี๋ยวเขาสงสัยว่าเข้ามากันทำไมนานจริง โอ้ยเค้กก็แกะซะยากก็เย็นเลย ตอนนี้กำลังรีบนะ จุดเทียนจุดเทียนปักเทียนสิ
ปักเยอะเลยป่ะ
4 อันที่ถ้าวันเกิดตอนนี้วันเกิดน้องโมเดลอายุ4 ขวบนะครับ นี่4 ขวบจุดจากอีกอันหนึ่งแล้วไปต่อเดี๋ยวมันโดนมือหนูลูก เดินไปเลยไม่ต้องใส่แล้วรองเท้าอะ เดินไปเลยที่เดี๋ยวน้องเห็น
อ๋อต้องคล้องไปอย่างนั้นด้วยเหรอ เอาต้องคล้องข้างนี้ นี่
ยายลองทำดิ
เอาแล้วไม่ต้องหันกลับไปงั้นด้วยอะ
ยายลองทำดิ
ทำยังไงอะ
ยายลอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ้าวเป่าให้ดับนะคะ
เป่าไม่ได้เปล่า
เอาเป่าให้ดับเป่าไม่ดับอดกิน โอ้เร็ว
เอาเอาเอา
เอ๊ะ อ้าว
ไม่จับตัวนี้แล้ว
เอา
เป่าเป่า
ยังไง
เออ เออ
ถ้าไม่ดับไม่ต้องกิน
เออเอา
เอา
อ้าวให้พี่แทนช่วยเลย
เอาไม่ดับอดกินนะ เร็ว เป่าให้ดับเป่าให้ดับเอ๊ะดับยัง
มา
อ้าว
อ้าว
อีกแล้ว
ไม่ดับ พ่อว่าวันนี้เดย์ไม่ได้กินแล้ว เอา ยังไง
เอา
เอาตีดีกันลูกเอา
อ้าว ติดแล้ว วันนี้ไม่ได้กินเค้กแน่เลยครับ
เย้
ว้าว
เยี่ยมเยี่ยม
นู่นเย่ไปตรงนู้น ดีใจมอ
ดีใจไหมครับ
เออ เค้กมาได้ไงอ่ะ ไม่ได้ซื้อเค้กมาซะหน่อย ฮะ
แปะ
วันนี้บอกโมเดลว่าไม่ได้ซื้อเค้กมานะครับ
เออ
โมเดล
เออ พี่แทนหอมด้วย <laughs> เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปของน้องโมเดลนะครับผม เดี๋ยวให้น้องโมเดลสนุกกับเค้กก่อนไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเดล
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับ